ดูวิธีการแลกเปลี่ยนความรู้ถ้านักเรียนเป็นนนทก นักเรียนจะทำอย่างไรคะ
เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอกค่ะเรื่องชนชั้นนะคะ
เอ้ยไม่เพื่อนรู้เพื่อนรู้
ไม่รู้เรื่องโดนชั้นแต่ผมรู้ว่าเท่ากันหมดเลยครู
อ่าอ่าทุกคนมี
ชนชั้นอะไรเท่ากัน
ทุกทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่า
อะไรทุกอย่างผมไม่รู้
อ่าถ้าเป็นนนทกเราก็จะกลั่นแกล้งเทวดาเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วพี่พัฒน์จะกลั่นแกล้งเทวดา
ก็ต้องไปหามหาเทพอย่างเรื่องปกตินะคะแบบว่าตามเนื้อเรื่องนะคะ
ยอมไง
ก็คือต้องไป บอกไปเข้าเฝ้าพระอิศวรใช่ไหม
ค่ะเพราะเราไม่มีสิทธิ์ไป รังแกเขานะคะก็ต้องไปหาคนที่เหนือกว่าพวกเขา
อ่าเขาเรียกว่าไปหาผู้บังคับบัญชาก่อนเพราะเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเขาใช่ไหม เออ อันนี้มาแนวแบบแนวนางเอกค่ะ นี่ถ้าหนูเป็นนนทกหนูจะทำยังไง
เย็บ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
ตอบง่ายได้
<laughs> ตอบหน่อยเฮ้อตอบหน่อยเฮ้อหนูถ้าเกิดเขาแกล้งหนูหัวหนูล้านหมดเลยอ่ะ หนูทำไงเขา
ก็คืนครับ
เอาคืนใช่ไหมอ่ะมาแนวเดียวกับรพีพัฒน์เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงความคิดเห็นในหัวข้อถ้าฉันเป็นนนทก